พ่อแม่จะมีส่วนหล่อหลอมให้เด็กคนหนึ่งมีจิตใจที่เข้มแข็งมั่นคง และโตขึ้นมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร มาตามฟังจาก สาม งานวิจัยนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงมือเรียน เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะคะ วันนี้ยังคงอยู่กับหนังสือ How Children Succeed อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมีงานวิจัยมาเล่าให้ฟัง สาม งานวิจัยด้วยกันนะคะ งานวิจัยที่หนึ่งนะคะ ใจความสำคัญของมันเลยเนี่ยต้องการจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คะรบกวนช่วยปกป้องดูแลลูก ไม่ให้ลูกเจอประสบการณ์อันเลวร้ายในตอนที่เป็นเด็กนะคะ เพราะว่าประสบการณ์อันเลวร้ายเนี่ยมันจะฝังไปในตัวเด็กแล้วก็ส่งผลจนกระทั่งเด็กเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะ รายละเอียดของงานวิจัยนี้นะคะ เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ นักวิจัยเนี่ยเขาได้ส่งแบบสอบถามนะคะ ไปให้คนจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนี่เยอะมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เขาถามเนี่ยคือถามว่าคุณเคยเจอกับประสบการณ์อันเลวร้ายในตอนที่คุณเป็นเด็กหรือเปล่า ประสบการณ์อันเลวร้ายนะคะ ก็อย่างเช่นว่าคุณเคยถูกทำร้ายร่างกายไหม คุณเคยถูกคุกคามทางเพศหรือเปล่า คุณเคยไม่ได้รับการใส่ใจทั้งทางด้านร่างกาย แล้วก็ทางด้านจิตใจในตอนที่คุณเป็นเด็กไหม คุณพ่อคุณแม่คุณหย่าร้างกันหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่คุณทะเลาะกันให้คุณเห็นไหม คุณพ่อคุณแม่คุณทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่า หรือว่าใช้สารเสพติดไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเขาได้คำตอบกลับมาเนี่ย เขาก็แบ่งประเภทประสบการณ์อันเลวร้ายออกเป็น สิบ ประเภทด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเจอประสบการณ์อันเลวร้ายมาก ก็จะได้คะแนนสูง ถ้าเกิดว่าใครเจอประสบการณ์อันเลวร้ายน้อย ก็จะได้คะแนนต่ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณติ๊กมาว่าคุณเนี่ยเคยถูกทำร้ายร่างกาย คุณก็จะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยถูกคุกคามทางเพศด้วย คุณก็จะได้อีกหนึ่งคะแนน รวมแล้วก็เป็นสองคะแนนค่ะนักวิจัยนะคะก็ได้นำคะแนนตรงนี้นะคะ ไปเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ด้านลบในตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่นะคะผลลัพธ์ด้านลบเนี่ยก็อย่างเช่นว่าความอ้วน การติดบุหรี่ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร หรือว่าการเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งผลลัพธ์นะคะมันออกมาว่ามันแปรผันตามกันค่ะทุกคน หรือเรียกง่ายๆว่ามันสอดคล้องกัน ยิ่งคุณนะคะเจอประสบการณ์อันเลวร้ายมากเท่าไหร่ในตอนที่คุณเป็นเด็กนะคะ คุณก็ยิ่งจะทำร้ายตัวเองในตอนที่คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในอนาคต ยกตัวอย่างอันที่พีคๆนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณเนี่ยเจอประสบการณ์อันเลวร้ายในตอนเป็นเด็กเนี่ยอยู่ที่ สี่ คะแนนนะคะ คุณจะมีโอกาสมากกว่าคนที่ได้คะแนนน้อยกว่า สี่ คะแนนเนี่ยในการสูบบุหรี่ถึง สอง เท่า คุณมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าถึง สอง เท่านะคะ คุณมีโอกาสที่จะติดเหล้ามากกว่าคนที่ได้คะแนนน้อยกว่า สี่ ถึง เจ็ด เท่า แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์ก่อนอายุ สิบห้า มากถึง เจ็ด เท่านะคะ และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีคะแนนอยู่ที่ หก คะแนนนะคะ คุณมีโอกาสที่จะพยายามฆ่าตัวตายมากกว่าคนที่ได้คะแนนอยู่ที่ศูนย์คะแนนเนี่ยถึง สามสิบ เท่าด้วยกันเลยนะคะ ถึง สามสิบ เท่าด้วยกันเลยนะคะ ถึง สามสิบ เท่าด้วยกันเลยนะคะ ในงานวิจัยนะคะ เขาบอกว่าจริงๆสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันในทางวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะว่ายิ่งเราเจอเหตุการณ์อันเลวร้ายมากเท่าไหร่ในตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ เราก็ยิ่งจะไม่รักตัวเองมากเท่านั้น เราก็ยิ่งจะไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมากเท่านั้นนะคะ และนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความอ้วน การพยายามฆ่าตัวตาย หรือว่าการเป็นโรคซึมเศร้านั่นเอง ดนอ่านมาถึงตรงนี้นะคะ ทำให้นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เพื่อนดนคนนี้เป็นโรคซึมเศร้า และจริงๆนะคะ บุคลิกภายนอกของเขาเนี่ยดูเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่สุดๆไปเลย แต่พออ่านตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ดนย้อนคิดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอะเจออะไรมาบ้างในตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะ มันก็เลยอาจจะส่งผลให้เขาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าในปัจจุบันนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะเอาเท้าก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียว เพราะว่าอาจจะมีลูกนะคะ แล้วก็รักลูกมากๆ แต่ว่ามันก็มีสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ แต่ว่าเราเลือกไม่ได้นะคะ อย่างเช่นว่าอาจจะมีคุณพ่อที่ติดเหล้านะคะ หรือว่ามีคนในครอบครัวที่ใช้ความรุนแรง ทีนี้จะทำยังไงดีจะย้ายบ้านก็ไม่ได้นะคะ โชคยังดีค่ะ เพราะว่ามันมีงานวิจัยที่สองที่เกิดขึ้นนะคะ งานวิจัยเนี้ยใจความสำคัญของมันเลยเนี่ยบอกว่าถึงแม้ว่าเด็กคนนึงนะคะ จะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย เจอประสบการณ์ที่เลวร้ายนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่แทรกซึมเข้าไปเป็นปมในใจเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกางปีกปกป้องลูกนะคะ เป็นเกราะคุ้มกันให้กับลูกค่ะ รายละเอียดของงานวิจัยนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มันเกิดจากหนูค่ะ หนูเนี่ยไม่ใช่หนูแบบคนนะคะ หนูแบบหนูจี๊ดๆเลยค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าหนูเนี่ยมันจะมีโครงสร้างทางสมองที่มันเหมือนกับมนุษย์ ทำให้งานวิจัยหลายอย่างเนี่ยมันไปทำในหนูก่อน แล้วถ้ามัน work มันก็จะมาทำกับในมนุษย์อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งนักวิจัยกลุ่มนี้ค่ะ เขาก็เอาหนูไปทดลอง ซึ่งเขาก็ไม่ได้ต้องการจะทดลองอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความผูกพันของพ่อกับแม่หรอกนะคะ แต่ว่าเขาสังเกตเห็นพฤติกรรมหนึ่ง เวลาที่เขาเอาหนูตัวลูกนะคะ หรือว่าลูกหนูเนี่ยไปทำการทดลอง แล้วเวลาที่เขาเอามันกลับมาส่งคืนแม่มันนะคะ เขาพบว่ามันจะมีแม่หนูสองประเภทค่ะ แม่หนูประเภทที่หนึ่งนะคะ เวลาที่มันเจอลูกมันกลับมาเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามาหาลูกมันนะคะ มันจะเลียลูกมัน มันจะเอาเท้าหน้าเนี่ยลูบลูกมันนะคะ เป็นการแสดงความรัก ในขณะที่มีแม่หนูอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือจะไม่สนใจใยดีนะคะ ลูกกลับมาก็กลับมา ไม่กลับมาฉันก็เฉยๆนะคะ นักวิจัยนะคะ เขาค้นพบว่าเวลาที่มนุษย์เนี่ยไปยุ่งกับหนูตัวลูกมากๆนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือหนูเนี่ยมันจะหลั่งสารความเครียดออกมาค่ะ แต่ว่าเมื่อลูกหนูนะคะมันกลับไปสู่อ้อมอกของแม่มัน แล้วถ้าเกิดว่าแม่มันเนี่ยแสดงความรักนะคะ ไม่ว่าจะผ่านการลูบหรือว่าการเลียเนี่ยลูกหนูเนี่ยมันจะสามารถกำจัดสารความเครียดนี้ไปได้ ตอนนี้มันมีลูกหนูอยู่สองกลุ่มแล้วนะคะ คือกลุ่มที่ยังมีความเครียดอยู่กับกลุ่มที่ขจัดความเครียดไปได้แล้ว นักวิจัยเขาก็เลยสนใจเลยค่ะทีนี้เขาก็เลยทำการทดลองต่อเลยนะคะ ก็คือนักวิจัยเนี่ยเขานั่งนับเลยว่าแม่หนูแต่ละตัวเนี่ยมันเลียลูกกี่ครั้ง มันลูบลูกกี่ครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็แบ่งแม่หนูออกเป็นสองประเภท คือแม่หนูที่แสดงความรักเยอะกับแม่หนูที่ไม่ค่อยแสดงความรักนะคะ ทีเนี้ยก็เลี้ยงลูกทั้งสองแบบเนี่ยเติบโตขึ้นมาค่ะ พอผ่านไปหนึ่งร้อยวันนะคะ เขาก็เอาลูกหนูเนี่ยไปทำการทดลอง การทดลองของเขาก็คือว่าเขาลองจับลูกหนูแต่ละตัวนะคะ ไปอยู่ในกล่องใหม่หนึ่งกล่อง เหมือนกับเป็นดินแดนใหม่นะคะ แล้วเขาก็ค้นพบว่าลูกหนูที่เกิดจากแม่ที่ไม่ค่อยแสดงความรักนะคะ ไม่ค่อยลูบไม่ค่อยเลียเนี่ย มันจะกลายเป็นหนูขี้กังวลค่ะ หนูขี้กังวลก็คือว่าจะอยู่ตามข้างๆของกล่องนะคะ ไม่ค่อยเดินไปไหน ในขณะที่หนูตัวที่ว่าแม่เนี่ยแสดงความรักเยอะๆนะคะ ก็จะกลายเป็นหนูที่กล้าหาญค่ะ มันก็จะวิ่งทั่วกล่องเลยนะคะมีอีกหลายการวิจัยนะคะ แต่ว่าผลออกมาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน ก็คือว่าจะมีหนูกลุ่มที่ขี้กังวลไม่ค่อยกล้าทำอะไร กับหนูกลุ่มที่มันกล้าหาญนะคะ นักวิจัยนะคะ เขาได้ทำการวิจัยต่อยอดเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าต้องการจะปิดข้อกังขา ข้อสงสัยของคนหลายๆคนนะคะ คือมันมีหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมที่หนูบางประเภทเนี่ยมันมีพันธุกรรมของความกล้าหาญอยู่นะคะ มี ดี เอ็น เอ ตัวนี้อยู่ แล้วแม่เนี่ยก็ส่งต่อไปที่ลูกของมัน ดังนั้นเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวเลยว่าแม่หนูเนี่ยจะเลียกี่ครั้ง จะลูบลูกกี่ครั้ง มันเกี่ยวกับพันธุกรรม ไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรม เขาก็เลยลองทดลองค่ะ ก็คือว่าเอาแม่หนูที่ชอบแสดงความรักนะคะ ไปลองเลี้ยงลูกที่เกิดจากแม่ที่ไม่แสดงความรักนะคะ ก็ลองเนี่ยค่ะ สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ ก็ยังได้ผลเหมือนเดิมค่ะ ก็คือว่าไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมว่าแม่หนูเนี่ยแสดงความรักต่อลูกหรือเปล่า ทำให้หล่อหลอมให้ลูกเนี่ยกลายเป็นหนูที่กล้าหาญหรือว่าเป็นหนูที่ขี้กังวลค่ะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะตั้งคำถามว่าฉันจะต้องทำยังไง ฉันจะต้องกลับบ้านไปเลียลูกหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องแสดงความรักในแบบมนุษย์นะคะ ซึ่งทำยังไงนั้นไปติดตามได้ในงานวิจัยที่สามเลยค่ะงานวิจัยที่สามค่ะ ใจความสำคัญของมันเลยนะคะ ก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่คะ ในหนึ่งปีแรกของลูกเนี่ย ให้แสดงความรักกับลูกเยอะๆนะคะ อย่าให้อายหนูมันเด็ดขาดเลยนะคะ แสดงความรักกับลูกมากจนที่ทำให้เด็กคนนี้เนี่ยกลายเป็นเด็กประเภท
Okay.
secure attachment หรือว่าเป็นเด็กที่มีความมั่นคงในจิตใจนะคะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อเด็กต้องการความรักแล้วได้รับความรักทุกครั้งสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ เด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะเติบโตขึ้นมา เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองนะคะ เป็นคนที่กล้าหาญ แล้วก็เข้าสังคมเก่ง ในขณะที่เด็กอีกประเภทหนึ่งนะคะ เรียกว่า anxious attachment หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือเด็กพวกขี้กังวลนั่นเองนะคะ เหมือนกับหนูขี้กังวลเลยค่ะ เด็กกลุ่มนี้นะคะ เป็นเด็กที่เมื่อต้องการความรักไม่ได้รับความรักอย่างสม่ำเสมอนะคะ เหมือนสัญญาณโทรศัพท์ติดๆดับๆเลยค่ะ คือมันเกิดจากว่าเวลาที่เด็กกลุ่มเนี่ยเขาร้องไห้ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมาช้า เวลามาเนี่ยก็อาจจะหงุดหงิดใส่เขา เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความรักอย่างสม่ำเสมอ และนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเด็กขี้กังวลค่ะ สิ่งที่นักวิจัยทำนะคะ ก็คือนักวิจัยเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถึงวิธีการเลี้ยงลูก หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแบ่งเด็กออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีจิตใจมั่นคง กับกลุ่มที่เป็นเด็กขี้กังวลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนักวิจัยก็ไปถามคุณครูค่ะ ให้คุณครูเนี่ยบรรยายพฤติกรรมของเด็กแต่ละคน โดยที่ไม่ได้บอกคุณครูนะคะว่าเด็กคนไหนถูกจัดอยู่ในกลุ่มไหน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือว่าสำหรับเด็กที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่จิตใจมั่นคงนะคะ คุณครูจะบรรยายว่า สองในสาม ของเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเด็กพฤติกรรมดี หมายความว่าตั้งใจเรียน มีส่วนร่วมในห้องเรียนนะคะ ไม่ค่อยอาละวาด ในขณะที่เด็กกลุ่มที่มีจิตใจขี้กังวลนะคะ คุณครูจะบรรยายว่ามีพฤติกรรมดีเนี่ยเพียงแค่หนึ่งในแปดเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่นะคะจะอธิบายว่าไม่ชอบเข้าสังคม เป็นเด็กที่ขาดวุฒิภาวะค่ะ งานวิจัยนี้นะคะไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าทำอย่างต่อเนื่องตอนอายุ สิบ ขวบอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนจบมัธยมเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะคะ ผลมันก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าเด็กกลุ่มที่เขามีจิตใจมั่นคงเนี่ยเขาจะรักตัวเองเคารพตัวเอง แล้วเขาก็พยายามที่จะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม งานวิจัยนะคะที่เกี่ยวข้องกับแม่แม่ลูกๆนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือว่าข้อหนึ่งค่ะ ถ้าเลือกได้นะคะ อย่าให้เด็กเนี่ยไปเจอกับสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าอภิรมย์หรือว่าประสบการณ์อันเลวร้ายนะคะ เพราะว่าประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลให้เด็กเนี่ยไม่รักไม่เคารพในตัวเองนะคะ แล้วก็พอเขาโตมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำพฤติกรรมที่ไม่ดีกับตัวเองค่ะข้อสองนะคะ ถ้าเลือกไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องกางปีกปกป้องลูกนะคะ เป็นเกราะกำบัง ไม่ให้ประสบการณ์อันเลวร้ายเหล่านั้นนะคะ แทรกซึมเข้าไปในจิตใจของลูก จนทำให้ลูกเนี่ยมีปมในอนาคตค่ะข้อสามนะคะ คำว่าคุณพ่อคุณแม่ในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่แท้ๆก็ได้นะคะ เป็นแค่ใครสักคนหนึ่งที่ยืนหยัดเพื่อเด็กคนนี้ค่ะข้อสี่ค่ะ แสดงความรักกับลูกค่ะ ไม่ใช่ว่าเรารักลูกแล้วเราเก็บไว้ในใจคนเดียวเงียบๆนะคะ เราต้องแสดงความรักออกมา เหมือนกับที่แม่หนูทั้งลูบทั้งเลียลูกของมันนะคะ การแสดงความรักกับลูกเนี่ยจะช่วยให้ลูกกลายเป็นเด็กที่มีจิตใจมั่นคง เป็นเด็กประเภท secure attachment นะคะ เด็กกลุ่มนี้เขาจะมีความรักความเคารพในตัวเอง แล้วเขาก็จะทำสิ่งดีๆเพื่อชีวิตของตัวเองค่ะโอเค วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็รอติดตามในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบา ย